เบเบดครับ และผมจะเล่นเอ่อ ตัวที่โหดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ ครับทุกคน และผมก็เล่น งานฟอสสู้กับหัวกะโหลกแดงสองตัวนี้ นี่ครับนี่คืองานฟอส ตัว ตัวแตก คนตัวของซ่อมก่อนตัวแตกอ่ะ หมุนก่อนมันแน่น เนี่ยงานฟอสตัวเออ ตัวร่างดำครับทุกคน เบเบดจริงไม่ใช่เบเบดปลอมนะครับ เนี่ย หัวกะโหลกเหลือง กูเคยมีบริษัทรถแล้วแต่บริษัทรถมันหายมันก็เลยไม่มีผมจะใช้สองตัวนี้สู้นะครับทุกคน และผมก็ลองดูนะ N C T ทู วัน go shoot โคแรงนะคะหัวกะโหลกแดงกับงานซอส N C T ทู วัน go shoot ตั้งทีเดียว อุ้ยอุ้ย ตัวนี้แพ้ ตัวเนี้ยโหดมาก ที่ ที่พี่หนูทำอ่ะตัวเนี้ย สู้กับตัวอื่นแล้วปักทีเดียว เนี่ย ล้มเลย ผมก็มีสีแดงอันนี้ครับ นี่เท่ไหมครับ บีเบดเบด เปลี่ยน นี่อันเนี้ยเปลี่ยน ของการมาสเตอร์ การมาสเตอร์ การมาสเตอร์ไม่ใช่ของปีศาจล็อตเนี่ยตรงเนี้ย ผมขอใช้ตูหน่อย ตูตัวเนี้ย ตัวเนี้ย นี่เนี่ยไม่มีตัวรู้จักใครเลยเหมือนตุด ปิดคันเต่าขนองอะครับ ใส่ตุดเต่าขนองไป ปุ๊บแล้วใส่ ใส่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยใส่ไปอันนี้ไปเข้าไปปุ๊บ แล้วมันก็โหดขึ้น เอาตัวนี้ไม่เก็บ ทุกคนอันนี้มันเป็นตัวเหมือนกันหนูผมไม่รู้ปะตัวไหนมันของจริงหรอตัวไหนเป็นของปลอมทายนะทุกคน สองตัวเป็นของจริงทุกคนทายทุกคนเหมือนจะผิดอะครับแนวของ ซอส ใช้ตัวเนี้ยเป็นปีศาจรถตอนล่างแดง ซี่เป็นซิกมาบอย ตัวเนี้ยลองใช้ดูนะครับใครเราโหดที่สุด เอาสนามเบเบเรามีมีค่านี้นะสนามเบเบเราอะไม่มีอันเยอะเพราะเขาหลักเราเราก็เลยใช้แค่นี้ คนเห็นนะเราจะใช้ตัวอะไร หนึ่งสองสาม เห็นไหมทุกคนที่มัน ที่มันทำอยู่อ่ะ นี่ครับผมใช้เลยนะหนึ่งสองสาม อู้ ทีเดียวล้มเลยครับ สามตัวลุมเลย ปัก ตัวแดงกับตัวแดงใครได้ไม่รู้ใครจะชนะ ผมลองดูนะครับ หนึ่งสองสาม ปักโอ้โหตัวนี้โคตรแรง ทีเดียว ตายเลยทุกคนอ่ะ ใช้ตัวนี้ดีกว่าหนึ่งสองสาม การมาเตอร์หลุด ต่อคนอง อิมาเตอร์อันเนี้ย สายหลุดได้คะแนนศูนย์อัน แต่ต้องเอาไปซ่อม วางไว้ตรงนี้ แต่อันเนี้ยมันไม่ต้องสู้แล้ว เขาแพ้ก่อนแล้ว ใช้ตัวนี้ดีกว่า ปีศาจรถตัวรักแดง ชนะประตูนี้ชนะครับทุกคน ตัวนี้ตัวนี้ก็ชนะทุกคน โอ้ตัวนี้เริ่มแล้ว ชุดโอ้โหอยู่ข้างบนหัวเลย ไม่ต้องยอม ต้องแพ้อยู่ดี สองตัวก็ต้องแพ้อยู่ดีอ่ะ โอ้โคตรแรง ตูมโอ้โคตรแรงครับตรงเนี้ย นางโป๊สองตัวลุมกันอ่ะ หูเกือบแตกอะเบเบถ้าเบเบแตกไปปุ๊บมันไม่ใช่เบเบไฟฟ้านะครับ สนามเกือบแตกอะเมื่อกี้ ใช้ตัวอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอ้โอ้โคตรเฮงโคตรเฮง ตัวแดงตัวแดงอ่อน ปีศาจรถแพ้ สู้กับหัวกะโหลกแดง กะโหลกแดงสู้กับ ขอวางตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน สู้กับ หัวกะโหลกเหลือง ผู้ชมไม่เคยเห็น ตัวใหม่อัปเดตมาใหม่ หนึ่งสองสาม โคตรแรง ปากเลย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  หืม หัวกะโหลกแดงแพ้ บอกแล้วหัวกะโหลกแดง ไม่น่าเรื่อง โอ้โหโคตรแรงอ่ะ ก็ไม่ได้ชนเลยนะ ก็แพ้อยู่ดี โอ้ ทุกคนปิวไปนู่นเลยอ่ะเมื่อกี้ โอ้โหโคตรแรงอะครับ ชูดอะ และ เราชูดใช่ไหมและเราชูดแรงและนี่ก็มาตัวนั้นอะก็มาชน
กาวยังเหลือ มันแห้งหมด กาวกาว
และมันก็มาชน
ไปร้านใหม่
และมันก็ มันก็โต้ไปไปไปถึงนู่นเลยอะ
งั้นพอแล้ว
แต่ไม่เป็นไรแต่พวกเราเก็บก่อน
มีตัวนี้ ปลามันมันใช้ไม่ได้อยู่นั่นน่ะ มี มีว่ามี
ใช้ตัวนี้ดีกว่าหนึ่งสองสาม กับหัวกะโหลกแดง กะโหลกแดงมันไม่ ปักเลยฟังหลุดเลยนั่นไงอีกตัวหนึ่งก็โดน ดูอีกตัวหนึ่งก็โดนทุกคน มี มีสองคนนี้โดนแล้ว หัวกะโหลกตัวนี้กับตัวนี้โดนดูดิ โวนเลย โดน ตัวนี้โดนเห็นไหม ตัวนี้โดนสองตัวนี้เลย โอ้ ไม่น่าเรื่องเลยนะ เนี่ยมัน หกหลอกแดงซอกกับตกแต่แค่ตัวหนึ่งเพราะตัวนั้นมันปิวไปแล้วไปตัวนี้ดีกว่า โอ้ my god โคตรแรง น้องใช้ตัวนี้ลง เจดีดูไว้กับเชอร์เดย์ เอาออกนอกเส้นไปนู่นเลย ไม่ได้เรื่องเลยนะเบเบดนู้นเนี่ย อุ้ยจิ้ง จิ้งเหลน จิ้งเหลน ไม่ต้องพวกเราเล่นอยู่คนเดียวก็ได้ แต่พวกตัวเนี้ย ไม่ต้อง ช็อกแต่พวกเราก็ทำได้ เองอะ โอน เราเจอ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เจดีดูว่าเกิดชุด ไม่ได้เรื่องเลย ไอ้นู่นแล้วนั่นน่ะ ตอนนี้ก็ชุดที่สองเลย เจทีทูว่าเกิดชุด ผมใช้ไม่ได้เรื่องเลย ผมเล่นเป็นไหมเนี่ยเบเบดอ่ะ ผมไม่เคยเล่นเลยนะตัวเนี้ย เบเบดไม่ค่อยได้ หนึ่งสองสาม นี่มันได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะ ไม่อยากใช้ตัวอะไรแล้ว ผมเคยเล่นเมวินไหมเนี่ยทุกคน หนึ่งสองสาม ทุกคนดูนี่ เฮ้ย มันหมุนได้เองได้ยังไงอ่ะ เชโดโคตรโหด เราสู้กับตัวนี้ มากเลย อุ้ย อุ้ย ปุ้มเลย ปุ้มเลย หืม ไม่ค่อยรอดอะตัวเนี้ย ใช้ตัวที่โหดขึ้นดีกว่า ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเมื่อกี้ทุกคนมันหมุนหมุนหมุนเลยทุกคนไม่เห็นเลยเหรอ ผมสร้างเบเบดเองแล้วกัน เอามาจากตรงนู้นมันยากเลย นี่ครับสนามเบเบด เล่นเบเบด แต่ผมไม่มีตัวเบเบด ตัวเนี้ยไม่แฟร์ ไปนู่นอีกแล้ว ดูดิ ทราบมาได้แล้วไปไหนตอนเนี้ยชอบไปอ่ะ เปลี่ยนตัวมันไม่ค่อยแรงก็ได้ เปลี่ยนสนามเป็นตัวนี้ มันแรงขึ้นไหม หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เออ ตัวนี้แค่ฮิปพี เราไปทำดูดิ มันใช้ฮิปพีถูกไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ้ยไม่ได้ถึงยี่สิบ เนี่ย ใช้เล่นแบบเนี้ย มันมันเล่นได้นานแต่เนี้ยมันเล่นได้นานมาก แต่ว่า แดง เอามาระวังวัง เนี่ย เบเบตัวนึงอ่ะ โหดได้ ชุด ปั๊บทีเดียวหนึ่ง ตัวเนี้ยโคตรไม่โหดอ่ะ เอาไปเก็บ แผลก็แผลอะไรไม่ใช่ทำ ก็จริงไม่ตามผมแล้วไม่มีแพ้ ไม่แพ้แล้วก็คือ กลับอะก็คือก็ต้องกลับก็คือก็ต้องกลับก็คือก็ต้องกลับ โอเค โอ้โห Upside down upside down upside down
ทำงานอยู่เหรอลูก
ใช่ ชุด
แล้วลูก
เนี่ยนะอันนี้ไม่ใช่เบเบ็ดไฟฟ้าเดี๋ยวมันก็แรงนะคนนี่นะหนึ่ง สองสาม กระดัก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 ตี โอ้ยเบรกเบรก ขับให้แรงๆ แรงๆเลย โห โอ้โคตรแรง เดี๋ยวพูดแรงๆ มันหมุนเหมือนกระจอกเลยอะ ใช้อะไรหมุนไม่ได้ สนามไปแล้ว
หาน้องน้องเขาไปซื้อไอ้นี่ยังซื้อกาวยัง
คนเข้าสนามไปแล้ว
ซื้อกาวยัง ซื้อกาว ไม่ก็หลานนะ น่าจะมาติด หลวงพ่อก็มี ไม่ได้เลยเดี๋ยวน้องก็มาติดติดไว้ก่อน แข็งยังใช้ไม่ได้นั่นน่ะ
ทุกคนดู อันนี้อะไรอ่ะมันหมุนได้